สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัววันนี้เสือมานำเสนอมีดหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กแหนบนะครับผมรถบรรทุกขนาด ใหญ่ หรือเหล็กสปริงโฟวิลนะครับผมมาเชิญชมนะครับกันก่อนนะครับความคมครับ เล่มที่หนึ่งครับผมโอ้ยาวถึงสิบสี่นิ้วนะครับสิบสี่นิ้วสามหุนรวมด้ามก็ประมาณสิบเก้านิ้วเลยนะครับสันยังหนาเลยนะครับผมถึงแปดมิลเนาะ มาเชิญชมความคมกันก่อนนะครับสวาบสวาบ ฟันไม้ได้สบายเลยนะครับ สวยงามมากนะครับผม เล่มที่สองนะครับเล็กมานิดหนึ่งนะครับสำหรับคนข้ออ่อนนะครับไม่ขี้คนข้อใหญ่เนาะ นะครับก็มีดค่อนข้างที่จะหนักนะครับผม ซุบ ซุบซุบ คมจัดเลยนะครับ เล่มที่สามครับ เล่มที่สี่ครับซุบซุบซุบ เล่มที่ห้าครับมาชิเต้ยาวใหญ่หนักเลยนะครับชุบชุบชุบแรมโบ้แรมโบ้ เล่มที่หกสปริง สวบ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  ไม่ต้องพูดมากยาวเลยครับ เล่มที่เจ็ดสปริง ซุบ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  เล่มสุดท้ายนะครับมีดเหน็บนะครับสะสมครับ เล่มที่หนึ่ง เป็นมีดเดินป่าขุนไพลีพินาศออกแบบมาสำหรับการฟันไม้ใหญ่โดยเฉพาะ หัวใหญ่เอวเล็ก ยาว สิบสี่ นิ้วสามหุนกว้าง สองจุดสอง สัน แปด มิลนะครับ ขนาดสันยังถึง แปด มิลนะครับผม ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม เล่มที่สองนะครับ เล่มที่หนึ่งสร้างจากเหล็กแหนบนะครับเล่มที่สองนะครับ เป็นมีดชนิดเดียวกันขนาด สิบสาม นิ้วสองหุน กว้างอยู่ที่ สอง นิ้วสองหุนสัน แปด มิล นะครับผมเล็กลงมานิดหนึ่งนะครับด้วยความยาวนะครับ แต่อานุภาพเท่ากันเลยนะครับผม เล็กอยู่ที่แปดร้อยนะครับใหญ่อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งกับสอง สาม สี่นะครับเป็นมีดเดินป่านะครับทรงแคมป์นะครับผม เล่มที่หนึ่งนะครับยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วสองหุน นะครับความกว้างอยู่ที่สองนิ้วสี่หุนนะครับน่าจะกว้างสันอยู่ที่เจ็ดมิล ราคาแปดร้อยบาทนะครับ เล่มที่สี่ยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วสองหุนนะครับ กว้างอยู่ที่สองนิ้ว นะครับ สองนิ้วสี่หุน สันอยู่ที่หกมิลราคาแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับการเดินป่า เล่มที่ห้านะครับเป็นแลมโบ้นะครับกึ่ง แลมโบ้ยาวนะครับยาวถึง สามสี่สร้างจากเหล็กแหนบนะครับผมเล่มที่ห้าก็เหล็กแหนบเช่นกันนะครับเป็นแลมโบ้ยาวนะครับสิบห้านิ้วครึ่ง หรือว่าสิบห้านิ้วสี่หุนกว้างสองนิ้วสันเจ็ดมิลนะครับผมฟันไม้นะครับที่ยาวนะครับได้สบายเลยนะครับต้นไม้ที่ยาวนะครับ ด้วยสันที่หนาถึงเจ็ดมิลราคาเพียงแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ ถัดมาสองเล่มนะครับอ่าเป็นเหล็กพิเศษนะครับ สร้างจากสปริงรถโฟร์วิล นะครับผม หกกับเจ็ดนะครับ เล่มที่หกยาวอยู่ที่สิบสี่นิ้วเจ็ดหุนกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับสัน สี่จุดสอง นะครับผมก็ออกแบบมาสำหรับการฟันสิ่งที่ยาวนะครับมีดยาวมากนะครับ ก็ด้าม ด้ามก็จะอยู่ประมาณหกนิ้วนะครับผม ก็มีดรวมด้ามก็ประมาณยี่สิบนิ้วนะครับผมหกเจ็ดนะครับ เล่มที่เจ็ดนะครับ สิบห้านิ้วหกหุน นะครับคมกว้าง หนึ่งนิ้วสี่หุนครึ่งนะครับผม สันอยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับผม เป็นสปริงรถโฟร์วิลนะครับสร้างยากเป็นเหล็กที่แข็งเหนียวทนนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับเอาใจผู้ที่ชอบนะงานสะสมเบ็ดเตล็ดครับเป็นมีดเหน็บนะครับด้ามเขาควายนะครับปอกทองเหลืองนะครับ ผิวดำอมตะนะครับยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับกว้างอยู่ที่สองนิ้วหนึ่งหุน สัน หกจุดห้า มิลนะครับผม ด้าม มีฝักให้ด้วยนะครับเป็นฝักไม้มะเกลือนะครับเขาควายปิดท้ายมะเกลือนะครับผมตามรูปเนาะ นะครับราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมสปริงนะครับหกเจ็ดอยู่ที่เก้าร้อยนะครับแหนบสองถึงห้าอยู่ที่แปดร้อยแล้วก็เล่มแรกนะครับผมขุนป่าไพลีพินาศนะครับอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบ นะครับ รีบเลยนะครับ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปดครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ